ตัวแอมึงเลย ฮะ ก็ฝากถึงนะครับฝากถึง อย่าลืมว่า คนที่ให้โอกาสเรา เอ่อให้เราตั้งตัวได้ มีโอกาสก็คือว่าเจ้าหนี้นะครับคนที่เขาให้เรา หยิบยืมเงินมานะครับ ผมว่าเขาคือผู้มีพระคุณนะครับ มุมมองผมนะ บางคนนี่เครียดเวลาเขาทวงเขาหยัง บางคนก็บอกว่า มันบ่อึดเงินดอกให้มันยามใดก็ได้นะ แต่ว่าผมผมแคร์นะครับผมแคร์ ผมเลยมากู้ธกสอีกครับ <laughs> กู้ตรงนี้มาปิดตรงนี้บางทีก็ ต้องเข้าใจนำครับ คนบ่เดือดร้อนมันสั่นสัปเหร่อเลยบ่มีหนี้มีสินนำหมู่นี่มีแต่งวดรถ โอ้แล้วมันสิเรียบบ่นี่ ปลูกฮอดอ้อยปลูกปลูกอ้อยปลูกมันพุ่นนี่นี่ที่สี่ไร่แล้วก็สิถมที่ สิขายโรงบ่อาจารย์ เรามาดูว่าสัปเหร่อจะขายอะไร เอาให้เดานะครับสัปเหร่อทำธุรกิจอะไรนี่ถมที่แล้วนี่ ถมขนาดนี้แล้ว เปิดเพลงม่วนนี่ เอฟ ซี บิวจิตด้วยนี่คน แล้วมันคือว่าปูทางเขามึงโดดปะนั่นน่ะยังแนวรถบ่นะ ทางทางมันดินเหนียวครับมันรูด ใครดอกเขามีตัวแอร์เบิ่งเขาสบาย ฮะ <laughs> สิเฮ็ดหยัง
ฮะ
สิถมที่เฮ็ดหยัง
ผม โลกเห็นโลกจอดรถอยู่
เห็นลงจอดรถหลาย จังนั้นเขาก็มายึดแล้วสิเฮ็ดหาหยัง
ระวัง
เอาอีกรถนี่
พอแล้ว
เขาขุดที่ไส
ขุดอยู่ ซอยบ้านพะเยบ้านผู้แมวนะ
คุณแมว เอารถบักหลายซุ่มนั่นบ่เพื่อนรถทางอื่นมาบักหลายเลย
รถผู้เวท
ฮะ
รถผู้เวท
นะ
กูจะท่อนขุดอยู่ เอาดักประดิษฐ์
เอาคุยบักต้นแลนมานี่
ขุดอยู่หน้า หน้าไอ้จอนนะ
โอ้
มาบ้านก็ดี
อืม
มันแหลมมา
พ่อและบ่นี่
เออ
เอาคือบ่เอาเต็ม
เขาสร้างวันนี้เอาคนนี้
โอ้ เย็นบ่วะ
ไปเรียนไปเรื่อย
เย็นมันจะไข่ไหม
ๆมีไข่จังเลย
เฮ็ดบ่แทนเครื่อง
เฮ็ดอีหยังก็ไปศรีสะเกษกำลังมาว่า
ไปหยัง
พาเมียไปบ้านไปดักสาม
เอารถเก่าๆเดินพาลูกไปโอ้บักห่างเอ้ยอย่าลูกไข่เนี่ย
ที่ไข่ยังไปแต่เช้าว่าได้ไปพาตากแดดไป
ไปนอนจักมื้อ
อ๋อสามคืน
โอ้แล้วตอนนี้
หานั่งมาหมู่บ้าน ไปเห็นเลย
อีกจักรถ
นะ
อีกจักรถ
ครบแล้ว
แล้วมึงสิเบิกจังไหน
กะเจ้าไปถอนแบบว่าใส่บัตรนะ เอาไว้เว้ย
ฮะ
น้องเอาไปถอน
มันบ่มีเงินจักเที่ยนะก็เลยมาเปิดไว้
อ๋อมันก็จังซี่แหละเวลามันถอน
อืม ผมไม่ซื้อครับรวยแฮง อ้อยคือกล้าเกิดวะอ้อยไหม เกิดเสยวะ
เกิดแล้วก็กินไปตั้งเดือนนึงได้ยัง
อืม สูตรใหม่นะครับมักไว้หลายๆ
เกิดดีพร้อมข้าวเดียว
ไอ้โซลาร์เซลล์มึง
โซลาร์เซลล์ไม่จอบอกว่าไม่จออีกอยู่
ฮะ
ทาแล้วทาอีกอยู่
มามา
ว่ามา
มาใจพ่อบาท
อยู่นี่อยู่นี่บอ
ถ้าผู้ใหม่บ่
กะไปเอาผู้ไม่เขากับที่ว่าแล้วกันเอ้าผมมาจ่อไว้
เอากระตามเจ้าคือบ่มาข่อยฟ้าวใส่น้ำอ้อยข่อยสิตาย
โทร โทรไปเมื่อไรกันเดี๋ยวจะลงมาอยู่แล้วเมื่อไหร่ก็ลง
เอาดีๆว่าเจ้าบ่มาข่อยสิได้หาผู้ใหม่ก็ต้องบอกเนาะ
เข้าไปจ่อจ่อไม่กะเดี๋ยวเอ้าผมจ่อแล้วถ้างั้นผมก็ค่าน้ำหมอน้ำมันเนี่ย
บ่เกี่ยวแล้วเจ้าแล้วก็แล้วเจ้าบ่มาเนาะมึงก็ต้องคู่เนาะ
อ่า
เจ้าบ่มาข่อยก็สิเปลี่ยนผู้ใหม่
ก็อยู่ที่
เขาอยู่ไส
อยู่สุรินทร์นี่แหละ
แถวนี้บ่คืออยู่ไกลเติบ
แถวแถวนี้แหละ
เออ
บ้านโคกบ้านยังไงมั้ง
เออ
เมื่อกี้ก็มาจ่ออยู่นะบ่ออกนี่ก็มาจ่อสองสามเทียอยู่ที่ไป
บ่ออก
เออถ้าว่ากันบ่
พวกมันตัดแห้งมันบ่วะ ใส่รอบเครื่อง
ลงมา
ว่ามันตัดเบิดมือเลยตัวนี้
ตัดเป็นเหมือนข้าวเดียวข้าวเดียว
นั่นแม่มึง มึงเล็งเท่าไหร่นี่ เอาจำเลยบ่
บอ
นิดหน่อยนึง
นี่เครื่องเครื่อง
โอ้นี่ เบื้องหนังก็ได้เบิด เมื่อกี้ตาบ่วะ ที่บ่ได้กุ้มบ่เวลาไถ
ถ้าเฮ็ดเฮ็ดงานบ่เป็นหยังนะครับท่านท่านเฮ็ดงานเขาแนมอยู่นี่เด้
เออ ฟังสายันสัญญาจะเบิ่งพี่น้อง เพจกูเลยว่าบอกโอ้กูเซ็งเลยว่ะ
อีหยังกันนะ
เพจ ตึกบล็อกหลายมือเลยนี่ลงคลิปลงหยังบ่ได้เลย มันคือหน้ามาเทศอ่ะ
เอ๊ะจะไหนเราเทศครบแล้วไอ้วะ
อ่ะมึงสิเกต
เออรูปรูปไปกันดิ
เอาฟังเกตฟังเกตฟังเกตโอ้ สัปเหร่อสายรวยครับ รวยมาก แต่มึงมันสิเลี้ยวเป็นบ่แต่มึงมันเกตจังซี่ พูน ลากมาแต่นู่นนะครับไอ้ลากไกลไม่เท่าไหร่ครับ มันต้องผ่านหลายหมู่บ้านครับผมเบื่อตรงนี้ครับมันมันต้องค่อยๆคาน คันแล่นผ่านร้านกับเขาอะไรนั่นกับฝุ่นเขาก็ฮ้องด่าอีก นี่คือหน้างานรถเกี่ยวข้าวโอ้ยรถดินรถดิน เอ่อเฮ็ดดินก็มีปัญหาอีกแบบนึงเกี่ยวข้าวก็มีปัญหาอีกแบบนึง เบิ่งแม่ใหญ่มาล่ะ โอ้แม่ใหญ่คือย้อมผมมาเป็นสาวเด้นี่ เฮ้ยขี่รถไปหาแม่ใหญ่แม่ใหญ่มาหยังนะ ไปสัปเหร่อนี่ได้สัปเหร่อนี่สำบาย ตายบ่ทันแล้วตัวนี้
ไปกันที่ไทยกันนี่ก็จะเอาเก่าเก้าแปด
เท่าไหร่เท่าไหร่
นะ
เท่าไหร่
สองแสนไป
สองแสน เหลือเท่าไหร่
ส่งปีละแสนอ่ะ
ส่งปีละแสน
ห้าปี
ลแถมตู้แอร์เลยมันมานี่
บอกเรียนไม่ใช่ เรียนกีฬา จะได้ ส่งหวดมาแล้วเนาะ ปีนี้ก็ส่งแล้วเล่น
อ้าว มีคนขายดาวเท่าไหร่สี่สิบบ่
เออสี่สิบ
แสนหนึ่ง
แสน แสนห้าแหละแต่ก็มาต่อรองเอาได้อยู่หรอกมั้งสองแสน
อ่า อืม
ก็ส่งปีละ
หกหมื่น
หกหมื่น หกหมื่นสี่หรือหกหมื่นเท่าไหร่
อืม
มีงวดย่อยป่ะ ส่งหาปี ส่งมาแล้วงวดหนึ่ง ดาวมา สองแสนสองแสนกว่า
อืม
ท่านนี่ก็ดาวสองแสนกว่าเลย
อ่ะอันนี้ขายดาวเท่าไหร่ห้าหมื่น แค่นี้นะ <laughs> รถเกี่ยวกับบ่แล้วจักเทื่อรถเกี่ยว
ไอ้ว่าสิไปซื้ออันนั้นอยู่
อ๋อ
ไปซื้อเครื่องหยอดเขาไว้เอาอยู่เขาขายมือสอง
อยู่ไส
ของสามสิบนะ
เขาเอาได้มึง เท่าไหร่
ป้ายแดงกับเก้าหมื่นกว่าเนาะ
ก็พูดเร็ว
ก็อยู่เขาบอกวัน หาหาเงินกัน เนี่ย
มันพอครึ่งหนึ่งบ่
นะ
ครึ่งหนึ่งบ่ราคา
บอกเครื่องรุดเครื่องเข้ามาอีก
เอามากูเอาเอง
ว้า
ไปไปเอาเลย
ก็ได้ เขาว่าได้ใส่ใส่ครับสองปี
เขาว่ามันบ่ดี
อ๋อเขามา โอ้โหว่าเขาเศร้าใส่เขาขายรถ
มันบ่ดีมันหยอดบางแล้วก็เฮ็ดเตรียมดินเตรียมหยังบ่ได้ก็คือเอาล่ะก็สุดท้ายว่ามันบ่ดีที่จริงน่ะมันดี
ดีดีก็ของเจ้าอีก
อืม แม่นระบบมันดีกว่า
มันหยอดข้าวโพดก็ได้
ได้บ่
จานครบหมดทุกอย่างจานหกอย่าง
เออ เออไปซื้อมาเดี๋ยวกูยืมหยอดข้าวโพดไป
เอาลองมาดู
เอาพอเอาแล้วมึงเขาหูเขาคุบปั๊บเลยเด้มึง
เออ แค่ห้องไว้สูงอยู่แต่ว่าต่อไว้แล้ว
เออ ไปต่อลุงอีก
ต่ออะไรอยู่ แกน่าสิขายรถนะว่าลอตเตอรี่มันก็ขาย
จักแถว
ซ้ำหกแถวเจ็ดแถวเจ็ดแถว
อ้าว แปลว่าไปเดี๋ยวไปหยอดข้าวโพด
จานนี่ยังอยู่ครบหมดทุกอย่าง
มันหยอดข้าวโพดไปไหนข้าวโพดมันเป็นจานอีกแบบนึง
จานมันมีมันมีหกจานเจ็ดจาน
มันบ่ได้ เครื่องหยอดข้าวโพดมันเป็นอีกแบบนึงเลย
ได้
เห็นแล้ว
ถ้าสันเจ้ากับไปเบิ่งกัน
เขากูก็หยอดได้นั่นแต่อุ้ยไฟหยอด
รีวิวเขาติด
ไป
แค่ยี่สิบห้าเส้น
ไปไปเบิ่งนะไปโจมมาเลย
แต่ มันไกล
แถวไหนจักกิโล
สามร้อยกว่า
เดี๋ยวว่าศรีสะเกษอีกกูว่าทางคุณบ่
อ๋อบ้านลุงพล
<laughs> ไป ไปเอาเร็วๆทราบว่าง
บ่มีเงินตอนนี้เงินมันบ่มี
นั่น
ต้องงวดรถเกี่ยวงวดรถไถ
อืม
มันมีก็ไปเอาเลยเหรอ
เหลือแท่นเครื่องกับบ่ทันแล้วแท่นปั๊ม
บ่ฟ้าวหรอกรถเกี่ยว มีคนเฮ็ดซอย
อืม